หัวเราะเซวรตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายมาตะโกนเอาร้องให้ดังออกมา
วันนี้นะคะเราจะมามี topic มาละก็คือจะมา cover เพื่อนในวงนะคะ จะเป็นการร้องเพลงนะคะ เพราะว่าเราเคยได้ยินเสียงทุกคนมาหมดแล้วใช่ไหมคนแรกนะคะจะเป็นใครนั้นพี่เอิญละกันพี่เอิญนะพี่เอิญพี่เอิญ <coughs> พี่เอิญก็ ให้ตอบจากใจ หรือตอบที่เธออยากได้ยิน แต่จะดีก็ไม่ ถ้าเธอจะปล่อยฉัน ไป ยิ่งเธอยังทำด้วยความห่วงใย ยิ่งทำร้ายกัน พี่เอิญจะร้องแบบเสียงหล่อๆทุกคน <laughs> มันแมนเราของพี่เกดนะกันเล่นกับใครมาเล่นนะเนี่ยเอาคืนหลายเท่าเลยนะเนี่ย การรู้ใครใครกันมองว่าเราไม่ใช่เพื่อนกันเท่านั้น ที่ไหนมีเธอเจอกันตลอดเลยก็คงเหมือนดังโลมาที่มันไม่ใช่ปลาอยู่ดีแต่ให้ใกล้เธอเท่าไรจะไม่ใช่แฟนอยู่ดีอ่ะพี่เกดจะร้องประมาณนี้ค่ะทุกคนพี่ฮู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 จะร้องแบบ <coughs> ต้องทำจริตเหมือนพี่ฮูละ รู้ไว้มีคนแอบชอบเธอ แต่ไม่มีใครรู้ไม่เคยบอกโอเคเขาถูกเลย เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉันได้แต่มองเธออยู่แค่ไกลไกลได้ห่วงใยเธอดูแลเธออยู่แค่ปลายปลายไม่เป็นไร ดีจุนี้ พี่ครูก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนอ่ะเอาของมีนนะคะแต่จำเนื้อไม่ได้ของมีนก็แบบชอบทำเป็นแอบแอบแอบไม่ฉันรู้ตัวก็ได้แต่กลัวกลัวกลัวแล้วใจ อ่ะประมาณนี้ค่ะของมีน <laughs> ของโมเน่ค่ะของโมเน่โมเน่ก็จะเป็นมองที่มุม เดิมๆอยู่ตรงที่ เดิมๆไม่ร้องอย่างเงี้ยโมเน่หรอ อยากบอกเธอเมื่อไรที่เธอเหงาไม่มีใครเธอจะยังไม่ฉันคอยอยู่ตรงนี้ไม่ไกล แกงเก่งเหลือเกินพี่เป้เหรอพี่เป้ฮะร้องเพลงอะไรนะของพี่เป้จะเสียงต่ำๆหน่อยคือเปลี่ยนไปรักคนที่รักฉัน เปลี่ยนไปรักคนที่ห่วงใย ให้ใจไม่เจ็บใจไม่ปวด ไม่ต้องมีน้ำตาเปลี่ยนไปรักคนที่รักฉัน และยอมรับที่ตัวฉันเป็นก็คงไม่เหนื่อยไม่ไร้ค่า เปลี่ยนใจไปรักคนใหม่ ยิ่งง่ายกว่า ของพี่เปจะเสียงต่ำแบบเนี้ยทุกคนแล้วก็ทำหน้าแบบเศร้านะทุกคนจริงๆชอบเพลงนี้แต่ว่าเสียงมันต่ำคือเปลี่ยนไปรักคนที่รักฉัน เปลี่ยนไปรักคนที่ห่วงใย ที่ใจไม่เจ็บใจไม่ปวดก็คงไม่เหนื่อยไม่ไร้ค่า เปลี่ยนใจไปรักคนใหม่ ยิ่งง่ายกว่า ลาล่าเสียงพี่ฟอนต์เมื่อมองไปท้องฟ้าไกล ฉันคิดถึงเธออยู่ไม่ได้ทุกคนแป๊บนึงขอเกาะหน่อยเถอะ เมื่อมองไปท้องฟ้าไกล ฉันคิดถึงเธออยู่ วันแรกที่ได้พบกัน สูงจัง